อ่ะ กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนล
ค่ะ
แล้วก็แหล่พระร้อยสิบหาครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
FC ทุกท่านเนาะมื้อนี้
คลิปแรกของงวดค่ะ
กลับมาสายนิดจังหน่อย
ก็มาซาได้จักหน่อยค่ะเพราะว่า
วิเคราะห์ดีๆพี่น้อง
แม่นก็มันจะได้วิเคราะห์ดีๆค่ะ ก็คือแม่นสิวิเคราะห์เฮาก็ออกมาค่ะก่อนหวยออกวันหนึ่งหรือ2วันแอดก็จะมาย้ำใหม่คือเก่าคือย้ำบนคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
อืม
ก็ขอโทษขออภัยอย่างงามนะคะท่านผู้ชม สูตรบนหลุดมัดแผงค่ะท่านผู้ชม
บ่
หลุดแอดก็ว่าหลุดค่ะท่านผู้ชม หลุดเราก็บอกว่าหลุดค่ะ แม้แต่เลขดับที่4กับ5มาที่504มาได้ทั้ง2ตัวแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้แต่จีอย่างนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลายๆสำนัก
แมน
ปิวไปหมด
ยอมรับค่ะยอมรับ
<laughs> ลดทัศนันสัญญากัน
เพราะว่าเลขไหนที่เขาเฮ็ดขึ้นมานี่บ่แม่นว่าเลขเขาไปเอาจับเอาของผู้นั้นจับเอาของผู้นี้ไปจับของอาจารย์ท่านนั้นจับเอาของอาจารย์ท่านนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
ก็คือเป็นสูตรของแอดเอง
อ่า
แอดเอามาเฮ็ดเอามันเป็น9สูตร10สูตรเฮ็ดมันก็มาชนกันตัวใดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
แล้วเขาก็จับขึ้นมา แต่ว่ามันหลุดกะขอกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สอบตกค่ะท่านผู้ชม
โดนเลยได้เจอย่างเป็นปี2 ปีแล้วได้เลยวิ่งบ่เคยหลุดจักเทื่อเนาะ
ว่าหลุดจากเทียค่ะนี่เนี่ยมาหลุดคืนลงเลยนะไปฮอลแล้ววิ่งแอดวิ่งไปที่9รอง7 บางหันสำหรับบางหัน9รอง7ไม่แจ๊กกระโตกค่ะท่านผู้ชม
อืม บ่แม่นน้อยๆเป็นปีสองเป็นปีกว่าๆมาแล้วได้พี่น้องเลขวิ่งไม่เคยหลุดจักงวดเลย
ค่ะ
แต่ว่ามีงวดที่ผ่านมาแล้ว เบิ้ล
ไปเมื่อแผง
หลุดพี่น้อง
ว่าติดแจ๊กกระโตกแถมไปติดเลขดับเฉยค่ะท่านผู้ชมไปเลขดับเฉยบางคนก็คอมเมนต์มาว่าเป็นจังไหนเนาะเจ๊ยังน่ะทั้ง4ทั้ง5มาเบิดแต่แม่นี่หลีค่ะท่านผู้ชม
อืม อ่า
บอกว่าเถียงค่ะแม่นี่หลี เพราะว่ามันไปตามสูตรค่ะ
อ่า
เลขดับนี่แอดก็ย้ำเสมอว่ามันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ท่านใดว่ามันเด่นอยู่ให้จับมาค่ะท่านผู้ชมให้จับมาเลย เพราะว่าบางครั้งนะสูตรมันดับแต่ว่าแอดเองยังชอบแอดยังจับขึ้นมาได้คือเก่าค่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่การชอบของเราเนาะค่ะเนาะ
อืม
บนงวดนี้งวดวันที่1 กรกฎาคม 2567ค่ะ มาเบิ่งว่าของเราจะ เดินต่อบอลหลังจากที่หลุดไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
จังไดก็ ขอบคุณนะคะท่านใดที่บ่ทิ้งกันเนาะค่ะเนาะ วันที่1 เดือน 7 67ค่ะ
หลายสำนักกับปิวหลายๆสำนักกันรุดคือกันบ่พี่น้อง FC ทุกท่าน บ่ว่าใจเจอย่างล่ะอาจารย์ดังๆก็ไปกันสนั่นพันเพื่อนพี่น้อง FC ทุกท่านเลยวันที่ผ่านมาเนาะ
ยอมรับค่ะยอมรับ <laughs> ยอมรับค่ะ บ่เถียง
หลายสำนักรุด สนั่นสนั่ง ส่วนหลายเขาจะไปน้ำแปดน้ำเก่ากันได้หลายงวดว่าหันเนาะ
ก็บ่ได้ตีว่าเพิ่นสิไปนำไปเด้อค่ะเพราะว่าสูตรมันเฮ็ดมาได้อย่างงั้นค่ะ
อืม
สูตรมันได้อย่างงั้นค่ะ
วันนี้มันลุ้นกัน สู่ต่อพี่น้อง FC
รุ่นกันค่ะหลังจากที่ มันหลุดแล้วมันก็จะเดินค่ะท่านผู้ชม
เราวิ่งไม่เคยหลุดเป็นปีสองเป็นปีกว่าๆแล้วเนาะบ่หลุดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ วิ่งมาตลอดแบบนี้เลยค่ะ
นี่ครับ วันที่1 กรกฎาคม 2567 ครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทาง สายวิ่ง
ค่ะแอดก็จับคู่ไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชม แล้วก็โค้งสุดท้ายเขาก็จะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับ
ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไปถาสักวันพี่น้อง FC
4 3ตัว เบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนค่ะท่านผู้ชม มองเป็นแนวทางมองเลขวิ่งเขาไปเป็นแนวทางไว้สักก่อนค่ะว่ามันชนกับของอาจารย์ท่านใด
อืม
แล้ว โค้งสุดท้ายแต่ว่าหลักร้อยบ่หลุดได้ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยมาที่5 6 7ค่ะเข้าไปที่5ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยไม่หลุด หลุดแต่สูตร หลุดแต่สูตรหน่วยกับ10ค่ะ ส่วนหลักร้อยมาค่ะเพราะว่าหลักร้อยของแอดไปที่5 6 7ค่ะ ไปที่5 6 7ก็มาที่504เนาะ
อืม
ก็โอเคค่ะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งงวดนี้
อ่ะเปิดตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ค่ะ วิ่งบนค่ะ
อ่า
วิ่งบนใครอยากกันล่างกันลืมกันนะคะเด้อ กันล่างนะคะ เขียนเลขทั้งกิน <laughs> ตัวนี้คือตัวเด่น นี่มาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
อ่า
<laughs> จะไปทั้งไหนเนาะเฮ็ดมาก็หลงปอกแล้วเนาะ <laughs> ก็ลืมเฮ็ดอัน504 504เนาะ504นี่ค่ะบวกกันมันก็ได้9คือเก่ามันก็มา9คือเก่าค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่504บวกกันได้9คือเก่าเมื่อแม่นมาแอดตั้ง เห็นเพิ่นดังแล้วเฮ็ดไปนำนี่ค่ะ
สูตรภาพไป
แมนค่ะแมน งวดวันที่1 กรกฎาคม 2567ค่ะวิ่งบนกันล่างค่ะกันล่างถ้าท่านไหนที่ชอบว่ามันเด่นล่างก็เอาไปค่ะ
อืม
มาที่504บวกกันก็ได้9ค่ะส่วน6นี่คือ6กับ9เป็นตัวเดียวกันแอดก็เลยกลับ6มาให้เบิ่งค่ะ
อ่า
เป็น9กับ6แอดจับคู่วางไว้ก่อนก็คือ92 94 97 74ส่วน3ตัวก็คือ749ค่ะ
อ่า
3ตัวที่วางหมากไว้ก่อนค่ะ วางหมากรุกไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนจี
แม่นวางไว้ก่อน เขาก็มองเป็นแนวทางว่าตัวใดมันจะมาตัวใดตัวใดก็พูดละค่ะ อีก2 วันก่อนหวยออก เดี๋ยวแอดก็จะมาย้ำให้อีกทีหนึ่งค่ะว่า มีสูตรเปลี่ยนบอ หรือว่ามีตัวออกหรือว่ามีตัวเข้าแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
อ่า
มองเป็นแนวทางก่อนค่ะว่าตรงคิดตรงใจชุดใดก่อนค่ะ สำหรับตัวเด่นก็มาที่9ค่ะ
อ่า
มาที่9
กลับหัวระวัง6พี่น้อง
ค่ะกับหัวก็คือระวังที่6ค่ะ
จับคู่กัน92 9 94 97และ74
แมน
สามตัวแขนครับพี่น้อง FC จับไว้ก็คือ749
แมน749ค่ะ มันเป็น3สูตรเลยค่ะท่านผู้ชมที่แอดให้คือ749นี่ อีกสูตรหนึ่งน่ะมันจะได้ที่7
อ่า
สูตรเด่นๆของเขาที่สุดก็คือได้ที่9
อ่า
มันก็เป็น2ตัวแล้วเนาะค่ะ
อ่า
ก็เป็น97ละ4มาจะใส่เองเนาะค่ะ4ก็จะมาที่ เลขบนล่างคงที่ บนล่างคงที่ไปได้ทั้งบนไปได้ทั้งล่างแต่ว่าส่วนมากแล้วมาที่บน มันได้ที่4ค่ะ
อืม
งวดก่อนได้ที่3แต่ว่าไปลงล่างค่ะเพราะว่านานๆจะไปลงล่างสักครั้งหนึ่ง งวดนี้แอดคิดว่ามันจะมาบนแอดก็เลยเอาที่4มาจับใส่คือเป็น749ค่ะ
อืม
สำหรับเลข3ตัวนี้คือเป็นเด่นทั้ง3ตัวค่ะ
อืม เรียนทั้งสามชุด
ชุดเด่น เด่นทั้ง3ตัวคือ7แล้วก็4แล้วก็9
<coughs> มาพี่น้องที่ทุกท่านแคปหน้าจออีกท่านนึงครับพี่น้องครับ
มาเบิ่ง
นี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
รูปแบบแนวทาง งวดวันที่1 กรกฎาคม 2567วิ่งไปที่9 บนครับพี่น้อง
แมน ค่ะ
FC ทุกท่านนับกันวันละ6กลับหัวลงมาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
แมน
จับคู่อยู่ที่92 94 97 74ส่วน3ตัวครับพี่น้อง FC 749
งวดนั่น งวดนั่นออกวันจันทร์เหมือนกันเนาะ งวดที่ออก8โอ้481แอดปล่อยไปที่48 งวดนั้นปล่อยไปที่48ออกวันจันทร์แบบนี้แหละค่ะ
อ่า
แต่ว่ามันออกที่481ค่ะ เป็นคู่ตดหน้าสำหรับวันจันทร์ของงวดนั่นค่ะงวดที่ออก841โอ้481เนาะ
อืม อืม
แอดจำได้ค่ะก็คือวันจันทร์นี่แหละ แต่ว่างวดนี้มันได้ที่9ค่ะ
อืม
งวดนั้นมันได้ที่8
ฝากไปเป็นแนวทางครับเป็นนาย FC ทุกท่านครับชื่นชอบคลิปนี้
ค่ะ
อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์
แม่
ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนำแนวพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
ค่ะ
รูปแบบแนวทางกับมีเขามีรถเป็นธรรมดาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะ
หลายๆสำนักกะ รุดด้วยกันล่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
นี่
บ่ว่าจะเฮาแหละพี่น้อง FC
เพราะว่าสูตรมันก็ไปคล้ายๆแบบเดียวกันค่ะท่านผู้ชม
มาโชคหาหมานวันนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านอย่าลืม ที่ชอบคลิปนี้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเป็นกำลังใจทางทีมงานเนาะ
แม่น ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีมากครับพี่น้องครับ
ค่ะ